ครับจะช่องเสี่ย John 90 นะก่อนอื่นเลยเพิ่มการสนับสนุนช่องเราผมขอเพื่อนๆคนละ1 subscribe เท่านั้นแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารโฆษณาอีกครั้งนะครับเพจพวกเรามีแล้วนะครับตามรูปกดติดตามแล้วก็กดติดต่อทางนี้ได้เลย Instagram พวกเรามีแล้วนะครับกดติดตามเพื่ออัปเดตสต็อกรถยนต์กลุ่ม Facebook พวกเราก็มีแล้วนะครับเข้าไปพูดคุยสาระทางนั้นได้เลย TikTok พวกเรามีแล้วนะครับกดติดตามเพื่ออัปเดตข้อมูลความรู้ ในคลิปนี้นะครับจะเป็นรายการแชร์ความรู้ก่อนส่งมอบนะครับที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้มันคือรถ Pre order นะซึ่งจะเป็นบริการใหม่ของเรานะครับลูกค้าสามารถให้เราจัดหารถยนต์ให้ได้เลย โดยที่ FC ของเราท่านนี้นะครับมีโจทย์มาว่าขอเป็น BMW Series 3 โฉม e36 ก็ได้ หรือจะเป็น e46 ก็ได้นะครับขอเป็นสีดำสวยๆนะซึ่งวันนี้เราก็จัดหา e36 ตัว 318i มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็จัดการส่งซ่อมและ QC ตามมาตรฐานเรียบร้อย ก็เลยขอมาทำคลิปแชร์ความรู้ ซึ่งก่อนหนึ่งขอบอกเพื่อนๆนะครับว่าซีรีส์3 e36 เนี่ยเราก็เคยทำรีวิวอย่างละเอียดแล้วนะเพื่อนๆก็ลองกดเข้าไปศึกษาเล่นๆดูนะครับว่ารถเนี่ยมันเป็นยังไงน่าใช้หรือไม่ ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับมันคือ BMW series 3 โฉม e36 เป็นตัว 318i ซึ่งจะเป็นล็อตสุดท้ายนะครับเป็นปี 2000 จะเป็น Euro spec ความพิเศษของ e36 ที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะมันมีอะไรบ้าง1นะมันเป็นรถมือเดียวป้ายแดงแท้ๆเลยนะครับในเล่มลำดับที่ 1 วันครอบครองวันจดทะเบียนตรงกัน ซึ่งผมก็ขอบอกเพื่อนๆนิดนึงนะว่าความเป็นมือเดียวเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเน้นมากนะครับรถยุคนี้นะเลขไมล์เท่าไหร่กี่มือแล้วนะครับไม่ต้องไปสนใจให้เน้นที่สภาพจบที่สภาพอย่างเดียว ข้อ2นะครับคันนี้เป็น Euro spec ซึ่งความแตกต่างของล็อตสุดท้ายกับล็อตแรกนะครับก็หลักๆเลย 1 ก็คือแอร์จอนะครับเป็นแบบดิจิตอลแล้ว แล้วก็2เนี่ยยกเลิกพัดลมฟรีปั๊มเปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้านะครับส่งผลให้เครื่องยนต์ตอบสนองดีขึ้นนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันขึ้นเล็กน้อยข้อ3นะครับนี่สำคัญที่สุดเป็นรถที่ผ่านการส่งซ่อมและ QC ตามมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้วนะจึงสามารถเอามาแบ่งปันและแชร์ความรู้เพื่อนๆได้เลยมาดูรายละเอียดกันมาเริ่มจากด้านหน้านะครับตัว e36 นกแก้วคันนี้นะก็เดิมจัดนะครับอันนี้ก็เป็นชุดแต่งเดิมทั้งคันซึ่งคันนี้จะเป็นสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่เคยกลับสีนะเพราะฉะนั้นคิ้วดำรอบคันเนี่ยมันก็จะดูกลมกลืนนะครับความคลาสสิกความน่ารักความเชยๆเนี่ยนะมันก็มองไม่ค่อยเห็นสภาพสีทั้งคันอันนี้ผมตีให้ประมาณ 98% เลยนะครับคือแทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรนะเจ้าของเก่าเนี่ยเพิ่งอาบน้ำทำสีมาเมื่อไม่นานนี้ นะนี่สำคัญมากๆนะรถ ยุค 90 เพื่อนๆชอบถามมาเยอะเคยทำสีไหมเคยผ่านการอาบน้ำไหมต้องทำนะบอกเลยนะรถอายุขนาดนี้แล้วถ้าไม่ทำเนี่ยสีจะซีดน่าเกลียดเลยนะแต่ว่าสำคัญคือซอกข้างในเนี่ยอย่าไปทำโชว์ความแห้งเดิมเอาไว้ไฟหน้านะครับโคมไฟทั้งสองฝั่งเนี่ยยังอยู่ในสภาพสวยยังใสอยู่นะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเคยผ่านการเปลี่ยนมาหรือเปล่ามาดูที่ด้านข้างของคันนี้นะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับทรงเดิมๆนะโช้คเดิมสปริงเดิม นะครับล้อแม็กขอบ 15 เดิมมาพร้อมกับยาง 1956515 นะซึ่งจะเป็นยางตรงสเปคโรงงานเลย และคันนี้จะเป็นยางปี 21 ด้วยนะครับเพื่อนๆที่ได้คันนี้ไปก็ใช้ต่อยาวที่เกี่ยวช่วงล่างของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจสอบตามมาตรฐานช่องเราแล้วนะเราพบข้อบกพร่องอะไรบ้าง 1 ก็เป็นการฝุ่นเพลาข้างนะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยเพื่อความสวยงามเรียบร้อยแล้วก็ไม่ให้ฝุ่นมันเข้าด้วยนะครับแก้ปัญหาเรื่องการรั่วซึมของเพลาข้างได้ข้อ2นะครับก็ลูกปืนล้อหน้านะทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับมีเสียงดังหมดสภาพแล้วจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยลูกหมากกันโคลงหน้าซ้ายขวานะครับหลวมแล้วแล้วก็มีเปลี่ยนผ้าเบรกหลังอาการของเขาเนี่ยคือเวลาเบรกที่ความเร็วต่ำนะครับมันจะกระตุกนะมีเสียงเข้าห้องโดยสารเลยเกิดจากผ้าเบรกไม่ตรงรุ่น นะครับอันนี้ก็จัดการใส่ของตรงรุ่นให้แล้วเปลี่ยนบูชปีกนกคู่หน้านะครับลูกหมากปีกนกนะครับจัดการเปลี่ยนให้เพราะว่าเดิมมันหลวมเวลาเราเบรกเนี่ยมันจะมีระยะฟรีของตัวรถนิดนึง นะก็สร้างความรำคาญให้กับเราระดับหนึ่งนะครับส่วนนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในสภาพสวยอยู่สมบูรณ์อยู่นะไม่ว่าจะเป็นโช้คทั้ง4ต้นแพหน้าแพท้าย นะครับเพลากลางพวกนี้คือโอเคหมดเลยไม่ได้แก้ไขอะไรแต่สิ่งที่อยู่ในสภาพก้ำกึ่งแต่ใช้ต่อได้นะครับเป็นของที่ใช้แล้วหมดไปตามอายุนะก็คือจานเบรกนะจานเบรกคู่หน้าคันนี้บางแล้ว นะครับแต่ยังไม่มีอาการสั่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถึงเวลาเมื่อไหร่เริ่มสั่นเมื่อไหร่นะอันนี้ก็เตรียมเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับเจียไม่ได้แล้วย้ำว่าอันนี้เราไม่ได้ทำให้นะครับแจ้งไว้เฉยๆมันใช้ต่อได้อีกยาวมาดูห้องเครื่องของคันนี้นะครับอันนี้โช้คฝาหน้ายังดีมากอยู่นะ ตัว E36 318i คันนี้นะก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ M43 ขนาด 1.8 ลิตร นะครับซึ่งความแตกต่างของตัวนี้นะ Euro Spec เนี่ยกับ E36 ทั่วไปก็คือแค่พัดลมไฟฟ้าเท่านั้นเองนะครับถ้าเกิดเป็นตัวเก่ากว่านี้มันจะเป็นพัดลมฟรีปั๊ม ฟรีปั๊มเนี่ยข้อดีคือมันทนทานสูงนะครับแต่ว่าข้อเสียคือมันก็จะถ่วงมันก็จะกินกำลังเครื่องนิดนึง นะพอเปลี่ยนเป็นพัดลมไฟฟ้าเนี่ยรถมันจะวิ่งคล่องกว่า นะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันกว่าแบบรู้สึกได้ที่เกี่ยวกับเครื่องยนต์ของคันนี้นะครับจากการส่งตรวจตามมาตรฐานช่องเราแล้วเราเจออะไรบ้างแล้วก็จะมียางแท่นเครื่อง นะครับยางแท่นเกียร์หมดสภาพแล้วนะเปลี่ยนยางฝาวาล์วใหม่และคันนี้เปลี่ยนฝาสูบใหม่ด้วย นะเพราะว่าของเดิมเนี่ยมันเริ่มมีผุข้างในเล็กน้อยนะส่งผลให้น้ำดัน อันนี้จัดการเปลี่ยนยกฝาเลยซึ่งมันก็คือน้องๆ overhaul เหมือนได้เครื่องใหม่เลย หัวเทียนนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วก็รวมถึงสายหัวเทียนด้วยชุดหนึ่งเปลี่ยนใหม่หมดเลยพอเปลี่ยนฝาสูบแล้วนะครับ เราก็เลยจัดการเปลี่ยนปะเก็นฝาสูบปะเก็นไอดีปะเก็นไอเสีย นะครับ จัดการเปลี่ยนชุดใหญ่เลย แล้วก็ ส่วนระบบ coolant นะครับ จากการตรวจสอบตามมาตรฐานเนี่ย นะก็เยอะเลยนะครับ พวกท่อน้ำต่างๆนะเนี่ยตามรูปเลยนะ ท่อน้ำคู่ นะครับ ท่อน้ำข้างเครื่อง ท่อน้ำหลังเครื่อง ข้างเครื่อง นะฝาหม้อน้ำวาล์วน้ำปั๊มน้ำ นะครับ ชุดใหญ่เลยทุกรายการเนี่ยอยู่ในสภาพก้ำกึ่ง นะครับ คือแบบใช้ต่อได้อีกไม่นานนะคือเสี่ยงนะครับอันนี้บอกเลยว่า อะไรที่เกี่ยวกับระบบน้ำเนี่ยนะมันคือหัวใจของการเล่นรถเก่านะครับ เพื่อนๆอย่าไปวัดดวงอย่าไปตลกกับมันนะนี่ก็จัดการซ่อมแบบเชิงรุกให้ชุดใหญ่ ส่วนนอกนั้นไม่มีอะไรนะครับ พวกระบบอากาศเนี่ยก็ยังแข็งแรงอยู่นะพวกระบบจ่ายเชื้อเพลิงเนี่ยก็ยังดีอยู่เอามาดูห้องเครื่องของคันนี้นะครับเนี่ยนี่ตัว กันความร้อนฝาหน้านะก็ยังสวยยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับน่า20 กว่าปีแล้ว แล้วก็สภาพห้องเครื่องของคันนี้ก็คือสวยเรียบร้อยนะอันนี้เครื่องเนี่ยเห็นไหมใหม่ใสกิ้งๆเลยนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนฝาสูบยกฝาเลยนะ เปรียบเสมือนได้เครื่องสดใหม่ทั้งงานเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยพวกท่อ ID ต่างๆนะครับ นี่ก็พวกคราบกันสนิมเดิมๆอยู่ครบ อันนี้ Airflow นะครับ อันนี้สัญลักษณ์เปลี่ยนมาเมื่อปี 60 นะ โดยเจ้าของเก่านะครับทำมาแล้ว แล้วก็เบ้าโช้คทั้งสองฝั่งนะครับแชสซีอยู่ในสภาพแห้งเดิมสวยนะครับคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะ พวกสติกเกอร์คันหน้าอยู่ครบหมดเลย อันนี้หม้อน้ำนะครับ เป็นสัญลักษณ์ อันนี้น่าจะเปลี่ยนมาใหม่โดยเจ้าของเก่าแล้ว นะนี่เพื่อนๆดูเนี่ยอันนี้คือพัดลมไฟฟ้านะ เป็นลักษณะนี้เลย นะห้องเครื่องของคันนี้ก็ประมาณนี้นะ e36 รหัส M43 เนี่ยดูแลง่าย มาดูห้องโดยสารของคันนี้นะครับ e36 Euro spec นะพวงมาลัย4ก้านมันจะคนละลายกับตัวธรรมดานะครับ มาในลักษณะนี้เลยนะ แล้วก็ เรือนไมล์คันนี้นะครับใช้งานได้จริงทุกจุดนะผ่านการซ่อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็แผงคอนโซลนะอันนี้เป็นเครื่องเสียงเดิม Blaupunkt ซึ่งยังใช้งานได้ปกติเลย นะครับนี่แอร์ดิจิตอลนะอย่างนี้เขาเรียกแอร์จอนะครับเป็นภาษาคนเล่นรถนะมันจะมีสำหรับตัว Euro spec นะครับนาฬิกาใช้งานได้จริงสวยนะแผงเกียร์อยู่ในสภาพเรียบร้อย นะครับแล้วก็คันนี้กระจกทั้ง 4 บานนะครับ กระจกมองข้างสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าคือสมบูรณ์มาก นะแล้วก็เนี่ยมาดูเก๊ะนะครับ เก๊ะโดยสารเนี่ยนะ อยู่ในสภาพเรียบร้อยสวยนะครับ ไม่มีแตกร้าวเลยนะนี่เจ้าของเก่าดูแลไม่จอดตากแดด นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นคู่มือเดิมๆติดรถนะครับ สมัยป้ายแดงนะ ยังอยู่ คันนี้ก็จะเป็นแอร์แบ็กคู่แล้ว นะครับแล้วก็ส่วนเบาะโดยสารคู่หน้า ถือว่าสวยเลยนะครับถ้าอยากจะให้ perfect นะเอาไปสปาขาวๆสักรอบหนึ่งก็จะดีนะหนังเนี่ยไม่มีขาดนะยังนั่งแบบนุ่มสบายอยู่เลยอันนี้ก็เป็นข้อดีของตัว Euro Spec ห้องโดยสารด้านหลังของคันนี้นะครับก็สวยไม่แพ้ด้านหน้าเลยนะครับคือน่ารักแล้วก็เจ้าของดูแลดี นะไม่ว่าจะเป็นเบาะโดยสารนะครับยังนุ่มยังแน่นอยู่นะเป็นเบาะโซฟาเพื่อนๆก็ดูไว้นะเบาะของ Euro Spec เนี่ยมันจะนั่งสบายลักษณะนี้เลยนะซึ่งก็เหมือนข้างหน้านะถ้าอยากจะให้ perfect นะก็เอาไปสปาไปขัดเบาะให้มันสวยๆขาวๆสักรอบหนึ่งนะครับก็สวยงามเลยมาดูที่การขับขี่ของคันนี้นะครับก็ตอนที่เราไปเลือกเข้านะซื้อเข้าเนี่ยตอนไป test ดูนะครับรถพื้นฐานค่อนข้างดีนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์โอเคเกียร์ไม่มีปัญหาช่วงล่างถือว่ายอมรับได้อันนี้มันก็เป็นประโยคเป็น keyword เลยที่ผมจะเน้นก็คือรถพื้นฐานดีนะครับถามว่ารถ perfect ไม่ต้องซ่อมเลยเนี่ยคือมันไม่ค่อยมีหรอกนะครับมันก็ตามสภาพทั้งนั้นนะเราก็ต้องเอามาซ่อมเอามา QC ตาม standard เรา แต่ต้องเป็นรถที่พื้นฐานดีปั้นต่อได้ง่าย นะถ้าเกิดรถพื้นฐานไม่ดีถูกแค่ไหนผมก็ไม่เอานะเป็นภาระซ่อมเป็นแสนบางทีไม่จบนะครับซึ่งคันนี้ถือว่าโอเคแล้วบวกกับรถที่มีความเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับเจ้าของดูแลรักษาดีนะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ล้างนะครับรถก็จะมอมแมมนิดนึงแต่ว่าพอส่งตรวจสอบตามมาตรฐานช่องเราแล้วนะครับคันนี้ อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆในสภาพก้ำกึ่งนะมันเยอะ นะก้ำกึ่งเนี่ยก็คือว่าเราจะทำก็ดีนะถ้าจะไม่ทำมันก็วิ่งต่อได้ซึ่งมันอยู่ในสภาพที่ยังไม่ออกอาการนะครับใช้คำนี้นะเราก็เลยต้องเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยชุดใหญ่นะคันนี้ค่าซ่อมบำรุงทุกอย่างเนี่ยก็ตามบิลเท่าที่เห็นนะครับคันนี้หมดไปเกือบ50,000นะก็เป็น e36 พื้นฐานดีนะครับแล้วก็ไม่มีอาการอะไรแต่ซ่อมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะแต่ถามว่าจบไหมมันจบ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ผมมักจะแนะนำเพื่อนๆเสมอนะว่า รถยุคเก่าเนี่ยนะพวกรถยุค 90 เนี่ยมันทำง่ายนะครับแต่ว่าเวลาเพื่อนๆดูแลรักษาเขาเนี่ยให้ซ่อมเชิงรุก นะครับซ่อมแบบ active เลยคืออย่ารอให้เสียค่อยซ่อมนะครับอะไรที่ว่ามันก้ำกึ่งเริ่มมีอาการแล้วนะจับเปลี่ยนชุดใหญ่ให้หมดนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆดูแลถึงซ่อมถึงนะครับซ่อมเชิงรุกแบบ active เนี่ยนะ BM e36 นกแก้วนะครับมันก็จะส่งมอบความพึงพอใจให้เพื่อนๆอย่างไม่น่าเชื่อนะเพราะเพื่อนๆอย่าลืมว่าถึงมันจะเป็น e36 นกแก้วที่ดูเก่าๆเฉยๆนะแต่มันคือ BMW Series 3 นะซึ่งเป็น Series 3 ในโฉมที่ การขับขี่นะครับสนุกแล้วก็เซ็กซี่อย่างไม่น่าเชื่อนะเพื่อนๆก็ลองดูแล้วกันอันนี้ก็เป็นหลักการทั่วๆไปนะครับซึ่งใช้ได้กับทุกคันนะไม่จำเป็นต้องซื้อจากช่องของเราก็ได้เพื่อนๆลองไปหารถพื้นฐานดีสักคันแล้วเอามาทำ นะครับลองดูสนุกแน่นอนสรุปนะครับ BMW Series 3 318i e36 Euro Spec คันนี้ก็ผ่านมาตรฐานช่องเราเรียบร้อยแล้วนะสำหรับรายละเอียดการ Pre order นะครับก็มีดังนี้1เนี่ยเพื่อนๆติดต่อเราเข้ามาจะเป็นทางไลน์ก็ได้หรือจะเป็นทางเพจก็ได้นะเพื่อนๆแจ้งรุ่นสเปคและสีที่ต้องการได้เลยแล้วขั้นตอนที่2นะครับเราจะ confirm ราคากลับไปว่ารถที่ท่านสนใจ นะในมาตรฐานของช่องเราเนี่ยผ่านการส่งซ่อม QC เรียบร้อยราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วข้อ3นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆรับได้นะเพื่อนๆสามารถโอนเงินจองเพื่อ confirm ออเดอร์ได้เลยใช้เวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์พร้อมส่งมอบนะขึ้นกับความยากง่ายของรถที่เพื่อนๆต้องการ